สวัสดีครับ บัณฑิตใหม่ทุกท่าน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของพวกเราทุกคน ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เรามีผู้จบใหม่ในทุกระดับการศึกษา ประมาณ แปดพัน คน ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจ ทั้งของบัณฑิตเอง ทั้งของญาติมิตรครอบครัว และของเราชาวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทุกคน เราเชื่อมั่นในคุณภาพของบัณฑิตสงขลานครินทร์ ที่จะออกไปทำงานเพื่อประโยชน์ของสังคม เพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ สามารถที่จะเป็นหลักให้กับประเทศ เป็นอนาคตให้กับประเทศชาติของเราต่อไป ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครบรอบ ห้าสิบห้า ปีในปีนี้ ถือว่าบัณฑิตรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่จะออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยต่อไป พวกเราชาวสงขลานครินทร์เชื่อมั่น ในปณิธานที่จะมุ่งสร้างประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์ สร้างประโยชน์ให้กับสังคมและมวลมนุษยชาติ ในโอกาสนี้ ผมขอแสดงความยินดีขอชื่นชม ในความมานะพยายามในความอุตสาหะของบัณฑิตทุกคน ที่สามารถสำเร็จการศึกษาได้ตามที่ทุกคนตั้งใจไว้ และขอถือโอกาสนี้ ร่วมกับ ชาวสงขลานครินทร์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์บุคลากร ศิษย์เก่าและนักศึกษาปัจจุบันทุกคน ขอร่วมแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง และขออำนวยพร ให้บัณฑิตทุกคน จงประสบความสำเร็จ ทั้งหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัว สามารถที่จะทำประโยชน์ ให้กับสังคมได้อย่างเข้มแข็งต่อไป ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ผมเชื่อมั่นในลูกสงขลานครินทร์ทุกคนครับ